สวัสดีเจ้า วันนี้น้องก็จะปาไปรีวิวอาหารข้าวซอยหลังมช.นะเจ้า ร้านคุณป้าก็จะมีเมนูหลายเมนูมากเลยนะเจ้า อาหารต๋ามสั่ง ก๋วยเตี๋ยว ข้าวซอย มีหลายอย่างมากเลยเจ้า แล้วก็ราคาน่าฮักมากๆ และเมนูตี้น้องสั่งก็คือข้าวซอยเจ้า เป๋นเมนูตี้น้องชอบมากๆ เป๋นอาหารของภาคเหนือ น้องเป๋นคนจังหวัดลำปาง น้องฮู้สึกว่าข้าวซอยตี้เจียงใหม่ถูกปากน้องมากๆ เลยเจ้า ขั้นตอนต่อไปนะเจ้า เฮาก็จะใส่เครื่องเคียงตี้คุณป้าเขาเตรียมหื้อนะเจ้า ก็จะมีหอมแดง ผักกาดดอง มะนาวนะเจ้า แล้วเฮาก็คลุกเคล้าหื้อมันเข้ากั๋นคุเรคุเรเลยเจ้า ต่อไปเฮาก็จะมาเริ่มจิมแล้วเจ้า เส้นเหนียวยาวมากเลยเจ้า <laughs> เส้นตกเลยเจ้า เพราะเส้นยาวเกินไป เนื้อตุ๋นของคุณป้าคือแบบละลายในปากเลยเจ้า เหนียวนุ่มก่ำลังดีเด้อ เลิฟเวอร์เนื้อเลยเจ้า คือเนื้อแบบตุ๋นมาอย่างดีเลยเจ้า ดูจากหน้าคือฮู้เลยเจ้าว่ามันอร่อยมากๆ น้ำเข้มข้นถึงเครื่องเลยเจ้า เป๋นข้าวซอยตี้น้องชอบมากๆ ดูเจ้า ดูเท็กเจอร์ของมัน เนื้อตุ๋นนี่สุดๆ เลยเจ้า แล้วนี่เฮาก็จะมากิ๋นกั๋นเลยเจ้า เป๋นก๋านกิ๋นตี้ท้าทายมากเลยเจ้า เพราะว่าใส่เสื้อนักศึกษามากิ๋น คือต้องค่อยๆ กิ๋นนะเจ้า เวลากิ๋นข้าวซอยมันจะเลอะเสื้อได้เด้อเจ้า ลำบ่ลำก็ผ่อเต๊อะเจ้า ซดน้ำก็จะหมดถ้วย <laughs> มันอร่อยแต๊ๆ เจ้า รสชาติแบบก่ำลังดี บ่เผ็ดเกินไป คนตี้บ่มักเผ็ดสามารถกิ๋นได้เจ้า ต๋อนนี้เฮาก็กิ๋นแล้วแล้วเจ้า คุณป้าหื้อเยอะมากๆ ราคาก็ถูกเต๊อะเจ้า แค่ถ้วยละ 50 บาท แถมคุณป้ายังน่าฮักเต๊อะเจ้า